สวัสดีครับอาจารย์พิชายครับ
สวัสดีครับคุณพัชระและท่านผู้ฟังครับ
โอ้โห อาจารย์ครับได้เห็นราชบัณฑิตมาคัดค้านกาสิโน เห็นสวคัดค้านกาสิโน และขาประจำของคุณทักษิณนะ ก็มามาแล้ว อาจารย์อาจารย์ดูจะเห็นความวุ่นวายเพิ่มมากขึ้นไหม หรือยังไงคิดว่ารัฐบาลเอาอยู่ไหมฮะ ดูดูทรงดูประเมินตามสถานการณ์หน้าเสือให้ฟังหน่อยครับ อาจารย์ครับ
คือเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความไว ต่อประเด็นคือมันอ่อนไหวต่อประเด็นทางศีลธรรมนะ เพราะว่าไอ้ตัวการพนันเนี่ยมันถูกมองว่าเป็นอบายมุข โดยเฉพาะในวัฒนธรรมทางพุทธของไทยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนกลุ่มต่างๆที่มาต่อต้านนโยบายนี้เนี่ย ก็อาจจะได้รับแรงหนุนนะครับจากบรรดา กลุ่มชาวอนุรักษ์นิยมองค์กรศาสนา อะไรต่างๆเหล่านี้นะ ซึ่งก็ กลุ่มเหล่านี้ก็จะมีความกังวล ในเรื่องของการเพิ่มขึ้นของปัญหาหนี้สินบ้างพนันผิดกฎหมายบ้าง หรือว่าความเสื่อมถอยของค่านิยมดั้งเดิมของไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเขาก็สามารถที่จะเชื่อมโยงประเด็นอันนี้เนี่ย ให้เข้ากับ ความรู้สึกของความเป็นไทยหรือความเสียหายต่อชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย การเคลื่อนไหวก็อาจจะขยายตัว ไปสู่ การระดมมวลชนในวงกว้างได้นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในขณะนี้รัฐบาลเองเนี่ยก็มีความเปราะบางอยู่พอสมควรเพราะว่าจะต้องเจอแรงกดดันอย่างมหาศาล จากเรื่อง หลากหลายเรื่องทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมที่ การสืบทอดอำนาจจากตระกูล ของตระกูลชินวัตร การที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจไว้วางใจ โดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำของตัวนายกรัฐมนตรีเอง แล้วก็ในเรื่องของ การจะต้องเผชิญกับสถานการณ์แผ่นดินไหว การต้องเผชิญกับสถานการณ์ ในเรื่องของการขึ้นภาษีของ ประเทศสหรัฐอเมริกาของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยซึ่งขึ้นไปถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรงกดดันเหล่านี้เนี่ยประกอบกับภายใน พรรคร่วมรัฐบาลกันเองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะดูด้านนอกว่าจะต้องไปด้วยกันแต่ว่ามันก็อาจจะมีรอยร้าวดังที่เราเห็นอยู่ไม่น้อยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเจอแรงกดดันในเรื่องนี้เข้าไปอีกเนี่ย ก็อาจจะส่งผลกระทบและก็มีน้ำหนัก ต่อเสถียรภาพของรัฐบาลไม่น้อยทีเดียวนะครับ อีกอันหนึ่งเงื่อนไขที่จะทำให้การต่อต้านขยายตัวเนี่ยมันก็ไปขึ้นอยู่กับพวกกลยุทธ์และก็ทรัพยากรของกลุ่มที่มาชุมนุมประท้วงด้วยครับ เพราะว่าถ้าหากว่า กลุ่มเหล่านี้เนี่ย มีการขยายตัว แล้วก็สามารถระดมทรัพยากรแล้วก็กำหนดกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ อย่างเช่น ก็การประท้วงที่มีผู้นำที่ชัดเจนมากขึ้นครับที่ได้รับการยอมรับจาก สังคมมากขึ้นเนี่ย หรือว่ามีการสนับสนุนจากสื่อมวลชนต่างๆมากขึ้น หรือว่ามีการใช้สัญลักษณ์ที่เข้าถึงมวลชนอย่างเช่นถ้าเป็นแต่เดิมเนี่ยก็คือเรื่องของนกหวีดอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ถ้ามีตัวผู้นำชัดมีได้รับการสนับสนุนจากสื่อมวลชนแขนงต่างๆและมีการใช้สัญลักษณ์ ในการเข้าถึงมวลชนได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็คาดว่าอาจจะสามารถดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้เข้าร่วม ในการต่อต้านได้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะถ้าหากว่า มีการเผยแพร่ข้อมูลในเรื่องของผลกระทบเชิงลบ ของไอ้ Entertainment Complex เนี่ย เรื่องของปัญหาการฟอกเงิน หรือว่าเรื่องของการสูญเสียโอกาสของคนตัวเล็กตัวน้อยต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ อาจจะทำให้โอกาสการขยายตัวของการชุมนุมประท้วงก็มีมากขึ้นและยิ่งได้รับแนวร่วมจากบรรดานักวิชาการหรือว่าองค์กรภาคประชาสังคมหรือแม้กระทั่งสวดังที่คุณพัชรพูดตะกี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเป็นการเสริมแรงของการชุมนุมประท้วง ได้ ไม่น้อยทีเดียวนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย การจะขยายตัวหรือว่าการที่จะ ดำรงอยู่ในลักษณะเดิม ดังที่เคยมาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของรัฐบาลด้วยนะครับ เช่นถ้าหากว่า รัฐบาลเนี่ยเลือกใช้แนวทางในการเผชิญหน้า ในการที่จะจัดการหรือว่าปราบปรามผู้ชุมนุม อย่างรุนแรงหรือว่าเร่งเร่งผลักดันพรบ โดยไม่รับฟังความเห็นต่างๆอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะจุดชนวนให้เกิดความไม่พอใจในวงกว้างมากขึ้นแล้วก็อาจจะดึงกลุ่มที่ยังลังเลเนี่ยเข้าไปร่วมในการต่อต้านได้ครับ ในทางกลับกันถ้าหากว่ารัฐบาลใช้วิธีการ ที่ ละมุนละม่อมแล้วก็มีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นอาจจะมีการจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ หรือว่ามีการปรับร่างแก้กฎหมายที่ตอบโจทย์ข้อกังวลของประชาชน ก็อาจจะทำให้โอกาสการเคลื่อนไหวเนี่ย ก็อาจจะขยายตัวลดลงก็ได้นะครับ เช่นอาจจะมีการกำหนดมาตรการป้องกันผลกระทบทางสังคมที่ชัดเจน เรื่องของการจัดตั้งกองทุนบำบัดผู้ติดพนันก็อาจจะลด แรงต่อต้านได้บางส่วนแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นหลักประกันนะครับถ้าหากว่า รัฐบาล ไม่สามารถที่จะตอบสนองได้ แล้วก็ทำให้คน ที่ร่วมชุมนุมในขณะนี้ ไม่ ไม่เห็นว่ามัน สิ่งที่รัฐบาลกระทำเนี่ย ไม่สอดคล้องกับความต้องการของเขาเนี่ยการชุมนุมก็ยังคงขับเคลื่อนต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่ง มีการกระปือโหม หรือว่าถ้าหากว่ากลุ่มต่อต่อต้านสามารถชูธงว่าไอ้ Entertainment Complex เนี่ย เป็นการทำลายค่านิยมของไทยหรือว่าเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุน อันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าประเด็นเหล่านี้มันขยายตัวไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้การชุมนุม ขยายตัวตามไปด้วยนะครับ จนถึงขนาดที่ต้องอาจจะต้องมีการบีบให้มีการถอนร่างกฎหมายออกก็ได้หรือว่าอาจจะต้อง รัฐมนตรี ที่เกี่ยวข้องก็จะต้องรับผิดชอบกับการยื่นร่างนี้เข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าการต่อต้านจำกัดในวงแคบอย่างเช่นพวก ที่เคลื่อนไหวอยู่ขณะนี้ไม่สามารถขยายตัวได้หรือว่ากลุ่มนักวิชาการก็เข้าร่วมก็ไม่มากนัก ผลกระทบก็อาจจะอยู่ในระดับต่ำ แล้วก็รัฐบาลก็ก็คงจะประคับประคอง รัฐบาลของตัวเองต่อไปได้นะครับ
ในวงการเขาก็ประเมินกันว่ารัฐบาลเขาก็ลองแหย่ดูท่าทีนะครับ จริงๆนั่นแหละกึ่งเดินกึ่งผ่านกึ่งผ่านกึ่งยิงอ่าถ้าในภาษาบอลนะก็คือกึ่งผ่านกึ่งยิงนะฮะ คือถ้าเอ่อถ้ายิงได้ก็ยิง ถ้าถ้ายิงไม่ได้ก็ผ่านไปก่อนนะฮะผ่านให้ ความหมายก็คือว่า ก็ลองเอาเข้าสภาสิ ลองดูสิ ว่าจำนวนเนี่ย ม็อบ ที่ขึ้นมาเนี่ย ดูสิว่าจะผุดขึ้นมาจากตรงไหนอย่างไรแค่ไหนบ้างนะครับอาจารย์อาจารย์ก็เห็นเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับถ้าฟังดูตามที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี่ก็คือเขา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 เดินยังไงก็เดินแน่แล้วก็เดินไปวัดปฏิกิริยาไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคุณพัชระคือเขาคงจะไม่แข็งขืนหรือว่าบุ่มบาม
ครับ อืม
ที่ไปหัก ความต้องการของประชาชนหรือว่าหักกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงโดยไม่ไม่ไม่แคร์สายตาของผู้คนครับเพราะว่าตัวรัฐบาลเองในปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีความเปราะบางอยู่ไม่น้อยทีเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำไปแล้วก็ประเมินกระแสไป
ครับ
ถ้าหากว่าเห็นว่าไปไม่ได้ไปไม่รอดเนี่ยก็อาจจะชะลอ หรือว่าถ้าหนักเข้าเนี่ยก็อาจจะถอนก็ได้นะครับ
อืม
เขาคงจะไม่ไม่ยืนยันว่าจะดันกันแบบ เอ่ออะไรล่ะสุดแรงอะไรแบบนั้นนะครับ
กันก็
แต่ว่าเราอย่าเผลอนะคุณพัชระอย่าเผลอถ้าเผลอเมื่อไหร่เขาก็ดันนะ
<chuckles> ใช่ใช่ในความหมายนั้นคือหมายความว่าก็ผลักเข้าสภาหนนี้แล้วเสร็จอ้าวดูนับดูดิม็อบมีกี่หัวนะเออเอาเอาม็อบมีแค่พันหัวเองเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมแค่นิดหน่อยอย่างเงี้ยเอาดันต่ออย่างเงี้ยความหมายคือประมาณอย่างนั้นนะฮะความหมายก็คือความหมายเดียวกันกับที่อาจารย์พิชัยพูดก็คืออย่าเผลออย่าเผลอนะฮะก็คือดันดันอยู่ดันอยู่เพียงแต่แบบเดินไปเข้าสภาไปนับหัวไปนะฮะนับฝ่ายต่อต้านไปด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้คงคงใช้ยุทธศาสตร์นั้นใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับเอ่อคิดว่าใช้ยุทธศาสตร์นั้นแหละครับ
อืม
เอ่อก็คงจะต้องรอดูสถานการณ์แต่ว่าถ้าเราถ้าเราเห็นว่าในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยมันเกิดมีว่าเอาองค์กรทางศาสนา
อ่า
ออกมาคัดค้าน เอ่อไม่เห็นด้วยอย่างเป็นเอ่อกระบวนการ แล้วก็ต่อถัดมาสมาคมครูผู้ปกครองเด็กๆเนี่ยก็ออกมาร่วมคัดค้าน กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ที่มีความเกี่ยวข้องกับ ศาสนาและศีลธรรม เดี๋ยว ทางพุทธเข้ามาคัดค้านมุสลิมมาคริสต์มาอะไรแบบเนี้ย ผมว่าอันนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้เขาจะต้องชั่งใจหนักแต่ว่าถ้าหากว่า ไม่มีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะ ผลักไป ก็ได้แต่ว่าถ้ามีการต่อต้านในลักษณะนี้ที่มีองค์กรอะไรต่างๆทางสังคมเนี่ยออกมาคัดค้านอย่างแพร่หลายเนี่ย ผมว่าเขาก็อาจจะต้อง อะไรล่ะต้องอาจจะดึงดึงเอาไว้นะไม่ผลัก เท่าที่ควร
แสดงว่าใจนี่อยากจะก่อนปิดสมัยประชุมนี้นี่อยากจะให้ รับหลักการในวาระแรกไปเลยสำหรับร่างพรบนี้ส่งลูกไปนี่กึ่งยิงกึ่งผ่านนี่งานนี้นี่ซัดเข้าเต็มข้อเลย นะ <laughs> ก็ก็คือยิงยิงยิงได้ยิงเลยนะฮะ
ใช่ ครับ
ทำไมถึง อาจารย์นึกออกไหมฮะในทางการเมืองทำไม ทำไมรัฐบาลถึงอยากจะผลักดันเรื่องนี้เร็วๆเร็วๆ
ผมว่า ผมว่าน่าจะมีแรงจูงใจ เอ่อเรื่องนี้มันต้องมีแรงจูงใจที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ที่อยู่เบื้องหลังแน่ๆเพราะว่ามันมันคิดไปอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคุณพัชระ
อืม อืม
ไม่มีแรงจูงใจในเรื่องผลประโยชน์เนี่ยมันก็ ไม่มีเหตุผลอื่นที่จะเร่งรีบผลักดัน
อืม
นโยบายนี้ทั้งทั้งที่รู้ว่าหนึ่งเนี่ยมีการต่อต้าน
ครับ
นโยบายนี้อยู่สองเนี่ยทั้งทั้งที่รู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมูดอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนเนี่ย ผู้คนเนี่ยก็อยากจะให้มาพูดคุยกันในเรื่องของแผ่นดินไหวหรือไม่ก็คงเป็นเรื่องที่จะเตรียมมือรับ รับมือกับ ไอ้ทรัมป์ ภาษีที่ขึ้นมาเนี่ยอย่างไร
ครับ
นะ ผมคิดว่ามูดของคนจะไปไปในลักษณะนั้น แต่ว่าเมื่อรัฐบาลตัดสินว่าไอ้ entertainment complex เนี่ยมันสำคัญ มันก็เหมือนกับ ทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึกของผู้คนกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึกของผู้คนเนี่ย ก็แปลว่าเขาก็จะต้องชั่งน้ำหนักแล้วว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมีมูลค่าเหนือกว่า ความรู้สึกของผู้คนนะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยถ้าจะให้วิเคราะห์ก็คิดว่าน่าจะมีแรงจูงใจเรื่องผลประโยชน์บางอย่าง ในเรื่องนี้ค่อนข้างจะชัดเจนและผลประโยชน์อันนั้นเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนนอกพรรคที่บงการพรรคอยู่ก็
เป็นผลประโยชน์ในเชิงแบบว่าผลประโยชน์ทางการเมือง หรือว่าเป็นผลประโยชน์ในทางตัวเงินไปเลยหรือเปล่า
มัน
หรือเป็น
มันมันไม่มีผลประโยชน์ทางการเมืองคุณพัชระเรื่องนี้
<giggles>
มันก็อย่างที่เราได้ยินกระแสข่าวนั่นแหละว่าใบอนุญาตอ่าอ่าเป็นจำนวนกี่พันล้านอะไรก็ว่าไปที่ข่าวมันลอยล่องเข้ามานั่นแหละ นะ
ฮะ
แล้วก็มีข่าวว่าอะไรรับกันมาแล้วอะไรประมาณนั้นเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยมันก็ต้องเร่ง นะเหมือนกับเป็นการอะไรล่ะ เอ่อเจ้าหนี้มาทวงหนี้อ่ะลูกหนี้ก็ต้องเร่งอ่ะ เออคล้ายๆอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ฮะ โอ้โฮ อาจารย์พิชาย บ-บอกเลยว่าไม่มีหรอกผลประโยชน์ทางการเมือง มีแต่ผลประโยชน์ที่เป็นตัวอื่นๆทั้งนั้น นี่ นี่สมมุติ สมมุติอีกต่อไปอีกว่าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์พิชาย
ครับ
เอ่อ ตั้งข้อสมมุติฐานเนี่ยนะครับว่า เออ มันเป็นผลประโยชน์ดังกล่าวนั้นเนี่ย นี่ นี่รีบกันขนาดนี้ คนก็ต้องอีกดิ ถ้างั้นว่าแสดงว่าเผลอๆเนี่ย มี มีวางดาว มีมัดจำอะไรไว้แล้วเนี่ย ถึงต้อง <laughs> ถึงต้องรีบ <laughs>
เออก็ ก็มีความเป็นไปได้นะ
ก็จะขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่มันเป็นลักษณะนั้น
เหรอ
คือมัน มันไม่มีเหตุผลอื่นจะมาอธิบายที่ดีกว่านี้ได้เลยนะคุณพัชระ อ่าถ้ามันเร่งรีบเสียขนาดนี้อันนี้คือเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดที่เราจะอธิบายแล้วก็เข้าใจ
อืม เออ
การกระทำที่เร่งรีบเร่งรัดแบบนี้เนี่ยได้ เพราะว่ามัน ภายใต้สถานการณ์ที่มันรุมเร้าด้วยวิกฤตต่างๆรัฐบาลเนี่ยที่จริงเนี่ยตามหลักเหตุและผลเนี่ยมันจะต้องตอบสนอง
อืม
เอ่อความต้องการของประชาชนที่เขา
อืม
เอ่อเผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้ต้องแก้ปัญหาประชาชนที่เผชิญหน้าอยู่
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปทำเรื่องของ Entertainment Complex ซึ่งก็ ไม่รู้ว่าจะได้ผลประโยชน์อย่างไรต่อประชาชน แล้วก็ยังเป็นเรื่องที่
อืม
เป็นปมปัญหาที่มีการกระแสคัดค้านอยู่นะครับเพราะงั้นเนี่ยในทางการเมืองนะในทางการเมืองเนี่ยเขาไม่ควรทำ แต่ว่าเขาก็ทำ ก็แปลว่าถ้าเหตุผลทางการเมือง เอ่อที่พึงจะ เอ่อที่ไม่พึงจะทำเรื่องนี้เนี่ย นะ นั้นการที่เขาทำเนี่ยก็แปลว่าจะต้องมีเหตุผลอย่างอื่น ที่ มีพลังมากกว่า เหตุผลทางการเมืองที่จะทำให้เขาทั้งถูก คัดค้านต่อต้านและอาจจะต้องเสีย คะแนนนิยมไป ในอนาคต เพราะงั้นเนี่ยหมายความว่าการตัด สินใจแบบนี้เขาก็จะต้องมีความคุ้มค่าในเชิงเศรษฐกิจ มากกว่า ที่จะ ความสูญเสียทางการเมืองที่เขาจะเสียไป
มันอาจจะเป็นเหตุผลด้านผลดีเศรษฐกิจของประเทศได้ไหมครับ ว่าเศรษฐกิจของประเทศตอนนี้มันขาดเงิน มันแล้ง เงินมันแล้ง ได้ยินคุณทักษิณพูดเลยว่าประเทศไทยตอนนี้เงินมันแห้ง ดังนั้นเนี่ยมันต้องรีบเอาเงินเข้าประเทศ
ครับ
มันต้องรีบปั๊มเงิน มันจะเป็นเชิงเศรษฐกิจแบบนั้นได้ไหมฮะอาจารย์ คือ คือ คือหมายความว่ามันต้องเร่งฟื้นดูดเงิน ดูดเม็ดเงินเข้าประเทศ สร้างเม็ดเงิน
คือ Entertainment Complex เนี่ย ไอ้เงินที่เข้ามา มันเป็นเงินแบบจำกัดวง คุณพัชระ
ครับ
คือจำกัดอยู่ในกลุ่มที่ เกี่ยวข้องแล้วก็อาจจะกลุ่มที่ ได้รับ สัมปทาน ในการที่อาจจะมันก็อาจจะเป็นทุนจีนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> จะไปสร้าง Entertainment Complex เนี่ยมันก็จะจำกัดอยู่ในแวดวง แค่นั้น มันไม่ได้ส่งผลกับเศรษฐกิจ ใน วงกว้างของประเทศแต่อย่างใด นะครับเพราะเม็ดเงินที่ลงมาเนี่ยมันก็จะกระจุกตัว ในแวดวงที่จำกัด ดังนั้นเรื่องนี้ไม่สามารถอธิบายในเชิง เศรษฐกิจ ในลักษณะที่จะส่งผล ให้เกิด การกระจายตัวของรายได้ไปยังกลุ่มประชาชน คนไทย ใน กลุ่มชนชั้นต่างๆได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ย แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยไอ้กว่าที่จะมีการส่งการสร้าง อันนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา มันก็ไม่ทันกับภาวะทางเศรษฐกิจที่ กำลังจะวิกฤตอยู่ใน เร็วๆนี้ในเดือนสองเดือนนี้นะเพราะกว่าจะมีการศึกษาอะไรต่างๆ Entertainment Complex เนี่ยมันต้องเป็นปีอ่ะมันข้ามปีรัฐบาลนี้ รัฐบาลนี้จะ หมดไปแล้ว Entertainment Complex ก็ยังไม่ได้สร้างเลยนะมันต้องรอ อนุญาตศึกษาที่สถานที่ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอีกโอ้ยาว นะ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าจะเอาเรื่องนี้มาพูดว่า จะดึงเม็ดเงินมาในประเทศเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นักนะครับ
อืม เข้าใจนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือมุมมองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องว่า ม็อบพรึบขึ้นมาเนี่ย จะเอาอยู่ไหมนะฮะ อ่า อาจารย์พิชัยก็มองว่าแล้วแต่ว่าพลังใครมีพาวมากกว่ากัน ตอนนี้วัดพาวกัน ถ้าพาวทางม็อบทางฝ่ายต่อต้าน เยอะขึ้นเยอะขึ้น จนมีระดับนัยสำคัญก็อาจจะทำให้รัฐบาลถอย แต่ว่าถ้านับดูแล้ว อืม ไม่มีนัยสำคั คัญ อันนี้อย่างที่อาจารย์พิชายบอกก็คืออย่าเผลอนะฮะนี่ก็ตะลุยเลยนะในอันที่จริง <laughs> ถ้าถ้ามาถ้าดูตามทรงเห็นความด่วนขนาดนี้นี่ถ้าผ่านสามวาระได้รวดเลยเนี่ยก็อยากจะผ่านสามวาระเลยนะเนี่ยดูดูตามทรงรีบๆ
โอ้ไอ้ไอ้นั้น อันนั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบนั่นแหละ อะไรนะพรบนิรโทษกรรมลักหลับอ่ะก็จะก็จะเล่นแบบนั้นเลยนะ
ครับครับครับ
ครับ
คืออันนี้เห็นทรงนะท่านผู้ชมไม่ได้บอกว่าจะเป็นอย่างนั้นคือเห็นทรงเห็นทรงแล้วเทียบแล้วแม่ถ้าผ่านสามวาระได้เนี่ยแม่อยากจะผ่านสามวาระรวดเลยนะฮะฉะนั้นแล้วดูทรงแล้วมีความเป็นไปได้ก่อนปิดสมัยประชุมนี้วันแถวแถววันที่สิบ เอ็ดนะฮะเมษานี่อาจจะได้เห็นรับวาระแรกในหลักการเลยก็ได้ร่างพรบสถานประกอบสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยฮะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ดรพิชัยรัตนดิลก
ใช่
ณ ภูเก็ตจากนิด้าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เป็นอย่างยิ่งครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ